ธรรมะชนะมารของพระพุทธเจ้าและพระสุปฏิปันโน โอวาทธรรมของท่านพ่อลี ธัมมมัทโว พุทโธธัมโมสังโฆ นั้นเป็นเพียงวัตถุหรือสิ่งเครื่องหมายพระไม่ใช่องค์พระจริงๆ ส่วนองค์พระจริงๆนั้นคือสติ ถ้าเรามีสติอยู่เสมอ ก็เท่ากับเราได้สร้างพระไว้ในตัวของเรา เพราะท่านก็จะช่วยให้เรามีความสุขกายสุขใจตลอดเวลา โอวาทธรรมของหลวงพ่อชาสุภัทโท ทำให้สุดขุดให้ถึง มรรคผลยังไม่พ้นสมัย คนโง่เท่านั้นที่ปฏิเสธว่าในพื้นดินไม่มีน้ำแล้วไม่ยอมขุดบ่อ โอวาทธรรมของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน โลกนี้เต็มไปด้วยคนขี้เกียจ เชื่อกิเลส กิเลสจึงหลอกได้ตลอดไป พระพุทธเจ้าไม่สอนให้คนขี้เกียจ ไม่ว่าหน้าที่การงาน การอาชีพอะไร ทั้งนั้นต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียร ยิ่งเข้าสู่อัตถะสู่ธรรมะได้แล้ว ยิ่งเข้มแข็งยิ่งกว่าการทำงานทางโลกไปไหนๆ ความขยันหมั่นเพียรเป็นของสำคัญ โอวาทธรรมของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ถ้าคบกับใครแล้วกุศลไม่เกิด ธรรมะไม่เจริญขึ้น อย่าไปคบ อย่าสมาคมด้วย เพราะแนวทางแห่งการพ้นทุกข์ไม่เกิดไม่มี คุยหาสมาคมแล้วมีแต่จะพากันล่มจม ถ้าหายใครคบไม่ได้ ก็ให้คบกับธรรมนั่นแหละ เอาธรรมนั่นเป็นเพื่อนพึ่ง เป็นเพื่อนตาย โอวาทธรรมของหลวงปู่เจม จิรธมฺโม ศาสนาไม่ได้เจริญอยู่ที่การบวช เอาพรรษามันอยู่ที่การภาวนา โอวาทธรรมของหลวงปู่เนย สมจิตโต คนที่มีบุญเก่าน้อย แต่ชาตินี้ทำบุญมาก ปฏิบัติมาก ก็ไปได้เหมือนกัน อย่ามัวนั่งรอบุญเก่าเลย รีบสะสมบุญในปัจจุบัน ทำให้มากพิจารณา ให้มากๆ ทุกลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ จะเกิดประโยชน์กับตนแน่
สัมมากัมมันโต。